สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อายุ 40 ขึ้นไปนะครับเราก็จะเจอปัญหาเรื่องของสุขภาพแตกต่างกันนะครับแต่สำหรับที่มีปัญหาเรื่องของ เหนื่อยง่ายนะครับเจ็บหน้าอกบ่อยหรือว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกหรือมีอะไรแบบแป๊บๆขึ้นมาที่หน้าอกนะครับ แนะนำให้ทานเรื่องของน้ำมันกระเทียมนะครับหรือใครจะทานแบบนี้ก็ได้นะครับกระเทียมเนี่ยประมาณ3หัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับในการดูแลสุขภาพเรื่องของตีบแตกตันนะครับให้สุขภาพดีขึ้นก็นอกจากทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วเราก็ต้องหาตัวเสริมมาด้วยเพราะอายุมากขึ้นนะครับยิ่ง 40 ขึ้น 50 60 นี้ต้องดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วต้องหาอาหารเสริมมาทานแต่ว่าถ้าเราจะทานกระเทียมให้มันได้ประโยชน์ก็คือทานประมาณนี้ไหวไหมครับนะครับแต่ว่าถ้าในทางกลับกันนะครับเราเปลี่ยนนะครับจากทานแบบนี้นะครับต่อ1วันนะครับเรามาทานเป็นเม็ดนะครับเป็นน้ำมันกระเทียมสกัดเย็นบรรจุขวดแบบนี้นะครับ1เม็ดเนี่ยก็คือขนาด500มิลลิกรัมนะครับแล้วก็รับประทานง่ายนะครับเนี่ยเม็ดแค่นี้เองนะครับ500มิลลิกรัมนะครับเราจะเลือกทานก่อนนอน ก็ได้หรือว่า ทานตอนเช้าก็ดีนะครับทานแค่วันละเม็ดนึงก็พอนะครับในการดูแลสุขภาพแล้วเราก็ใครมีปัญหาสุขภาพ ส่วนไหนนะครับแล้วเราก็ไปเพิ่มเติมเอานะครับแต่อันเนี้ยลองดูลองไป ตัดสินใจดูนะครับถ้าคุณอยากดูแลสุขภาพโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบของการทานกระเทียมนะครับก็จะเลือกทานแบบเนี้ย3กลีบ3หัวใหญ่ๆหรือว่าเลือกทานที่เป็นลักษณะแบบนี้เพียง1เม็ดเท่านั้นนะครับเต็มเปี่ยมคือน้ำมันกระเทียมสกัดเย็น 100% นะครับก็ลองตัดสินใจดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการดูแลสุขภาพนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสนใจทัก inbox ใต้คลิป สุขภาพดีมีตังใช้เริ่มต้นที่นี่ครับ